กิจกรรมความเปลี่ยนพระพิตรายศถีเที่ยวครั้งที่5วันที่สีพฤศจิกายนสองห้าอุมสันตุ 2, 5, 6, 8, นกแก้วเจ็ดหนึ นี้เป็นครั้งที่5ตรงกับวันที่14พฤศจิกายน2588ข้าพเจ้าในคมศตแก้วขอถวเปนวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายนพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองคหลวงปู่สาเร็จรุ่นหลวงปู่มุญนเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามีขอเทียบเทวดทาทั้งหลายโปรดจ,จงมานุมโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระตนะไตครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลใหจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนตต่อไปบทสวดชุนุมเทวดาสามันตาจากรเลสุสอัตราขายันตุทวตาไอ <c oughs> สัตธรรมมังไี่ราชสัตว์สนัตุสักมกประถังสเคกาเมจรปเปสิริสิกเเตจเนิเควิมานิทีเปติจคัเมตลวนาคาน เกหาวัตถุมี is, ่ um <en> ิเกตภูมมาจะเยนตุเทวาธาละวิสเมยักขัก <shows ὥ S 2> ันธปนกฐานตาสันติเกยังมุนีวรว่าะนังสาธวมิสันตุธรรมสนักโลยมันตาธรรมสนกโลยมันตาธรรมสนกะโลยมัทธาบสดนักการสิทธิกถานโมตสสะพุกตัวอัโตสัมมาสัมพุทธัสาโมตสสะพุกตัวอัฏโตสัมมาสัมพุทธัสาวโมตสสะพุกตัวอัฏโตสัมมาสัมพุทธัสาวตสสะตวอดสจกเรถา นักธิม uhm ิสรนังอัญญ์พุทธุวิสธรรมวังอิตินะสัจาะวชิระโสติมีเหตุตุลาภะนักธิมิสรนังอัญังธรรมโมมิสธรรมวังอิตินะสัจาะวชิระโสติมีเหตุลาภานักธิมิสรนังอัญังสังคมมิสธรรมวังอิตินะสัจาะวชิระโสติมีเหตุลาภะบทสวดมหากรุณโกนาโถติอาทกาคาถา มหากรุณโกนาโถอาัยยะสัพปปรินังปุริตวปฏมีสผาปโตสุภดิปุตมังเอเตนะสัจจวัชณะมาหงตุสภุสภุปปัฏฐวามหากรุณโกนาโถุอาศัยยะสัพปปรินังปุริตวปฏมีสผาปโตสุภดิุตมังเอเตนะสัจจวัชณะมาหงตุสภุปัฏฐวามหากรุณโกนาโถตกกายะสัพปปรินังปุริตวปฏมีสผาปโตสุภดิุตมังเอเตนะสัจจวัชณะมาหงตุสภุปัฏฐวา บทส่วนมหาสามสูตรอือเมตสตังหกรรมสเมียงพระกวาสเกสูวิหารติกาปีรัตุสิงหมหาวันนี้มหาตาพิคูสังกินาสติงมาจากมนตินพิคูสติหิติวะหลันติฮีราีใจลกาตทติหตวาตาิพุยนันนิป็นสาวงติพุทธตังศาสนายภกุตงกจ่าอรโคจะตุนนงสุทาวสาการนางเทวนางตแตะสียงขุนกวาสเกตสวิหารติกปีรัตุสิงมหาวันนี้มหาตาพิคูสังกนาสติงมาจากมันติงพิคูสตีหิตสภิวะหลังติหีาชีใจลก ยนูนั้มยัปีนะปวาตณ์่นุปสมายัมาปสรรคปิตาวัตโตสนติกปจิกาถาปัตยมปติอกถกตัที่ว่าตัสยะนทปีนมาพระราบุริสมยตังวะบังภาษาภาษาเยภาษาตังว่าผ่างชมเชียเอวเมวะสุทาวะสิสุรทิวิสุทตัเรตาพทตัวปะตูปะตูกลังสูตรทักตที่ว่าตัดผ้าตังเาะิวาทวิกรรมตังอัหังตุยกรรมตังธีระดาหุยการทวตาพกวัตโตสันติกีมักัดังกัประสิมหาธรรมีอยู่บนนั้นสิ่งที่กิ อรวรตเทวตาพกโตสันกมังคตังปสิสตะตาพิโกสมาดังสุจิตังอัตโนชุกามากังสุสารเทวในตานิคายตัวที่นี้นรขันดิริตาดิอรรรตเทวตาพกโตันิเกมังคตังอภัสติเจรวากิลังจิรวาปรีหังอินทิกิลังอวจะมมีชาติจิตจิตติถุทวิมลาจุกุบตตาสุทาตาสุนัคขติ อดีตหัวบราเทวตาพะว่โตสันนิกีมังคตังอภิสิยะเยกิติพุทธังสนังกตาเสนติเขามิสติอภัยยะผู้มีปะหายะมันสังเทงเทวกายังปุรตเปรตเสดติอดีตหัวพบว่าพิคุมันสิโยภยนาภวีระสัสวสุลกทาตุตุเทวตาสันนิปฏิตาของเดชคาตังศาสนาเยปุถตุกะจัเอปิเตภวีเหตุสุงติจะพทฒนังฐันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิวกัตนังจะปรตมายวะเทวตาสันนิปฏิตาเหตุนงเตยทีปีมาหัางอิตาลีเยปิเตภวีเสตนะครับมันจะนังฐานโต เตสัมปีวพันังตัม่ยโยเทวตัสนิปจิตาพิวิสิตสยศบีไหังอิตาลีอาจิคิมิพิเวเดวกยนังนามนิกิตายิมิพิเวเดวกยนังนามนเตศิมิพิเวเดวกรนังนามนตงสุนทรตุกงมณสิกรถัสิสมิติวามิตะกุเตพิคุโตจัโตสงพระกวยแต่โทจโลกัมกสมีทพุมาสสิตายยสิตาเขลีหลังบีตตาสมาตัสู ตวสันเลนาลมัสัปสมโนตรตสมุสสทธาวิปัสสนาเวลาพิจุปัญจเตชะวะวันนี้ก็ปิดลทเวีะโตมิจิาสาวกเถรติเทวะกยาบเมตาติวิชนทถีภูโตจะตประมกลงสุตโตพุทธศังนาสัมปุยนังมิสนะทาสนาพิิตตมทกงสาสังอาตสลิงตังเอกธาสนามิชนะ มัทสงอกับกิเษกตามัทโงสติสาสภาพุตตะองตัญฑ์สพังอับญายะว่าว่ากิตวานะจุกรมาจะโตมิจิตสสาต่กิจสารเตเด้วยว่ากยามิงตาแต่วิชนาถาพิคุเยวังกิติยิมิกิดิี่เห็นพุะโธตตาตาสาวิคับมมาปิีทวาอิทิมตัวชุติมตัวน้ตยสสัตตินุมธรรมนาภิกุโมพิกุณังติภูนังจะสหสามตขันตวนนุทิมตัวชุติมตวนตยสสัตินมธรรมนาภิกุโมพิจุณัง สาตาคิีลาติสาสายขันาตวันโน่ทิมตัวชุติมตะวันนตยสัมารธมนาปิกมงพีกุนังสัพปิกนังอิเจเตโลาสัสายขานาตวันีโนทิมตัวุติมตะวนน้นวตยสัมาธรมนาปีกมงพิกุนังสัพปิเกนังเวสามาตาเวสามิตามะสตยขันาตัวันโนทิมตัวุติมตัวนนตยสัมาธมนาปิกมงพิกุนังสัพปิเสกนังคุ้มพิโรเรให้โกเิ คุมิโเล่ให้กเสวาค่าสมเดจุนารี่มจติสังราชถ้แต่ละทปัตศาสตสถิติคณะลังสิตปิมาราชเยสสิตปิศาภวนะมาพลาอิติมตชสุทิมตวนนวตะยสิลมัมาาปิกรมุทธกนังสมิตณเรยงจดิสังราชารบุญหตปัสสติคุมภลันนังอัิติมาราชเยสสิสโซตปตะปิาภวนะมาพลาอิทิมตชสุิมตวนนวติยยสสิลมัทมาาปิกรมุิกนังปัจชิมจติสังราชารรูประกปัสสาะสิตในณะัิ มหาลัยชัยยศสโระตติาภาวนมลายเทียมตัวชูติมตัวนมตัวยสิโมาทมนากระมงพิชนังปีกนังอุตานจติสังราชกูโรตปะสาธตยยศันงอัติปิมหาลัชัยยศสโสตปิจาภาวนมาพลายทมตัวชูติมตัวนมตัวยสสิโนมาทำนาปีกระมงพิชานังสัมปิีกนังปุณิมรีสังอัตตรัตโถทักขิ้งนลือดกุปชิวิะรู้กอโคโดตะลังสัง ชาตาโลเตมาราชาธรรมตาจัตารโทสส health, ี่สาธทะมนาอันางสุวรรณนั่งขนปีละทเวเตสั่งไม่ยอวไม่นูทศัสสาคูกุนจากในกาสถามม่ยอกุเตนถูเวตินถูวิโพเจวิโพตตาจะนั่งโนกามาสโถอจะกินโนคนุนิคันุจะปันโทอปะมโยจัดที่ว่าสุตโะจามิติเลกเอเทวสุตจะมัตติจิตเจโรจักนะโพนั้นโลละชาชิโนสัพโอาคมันจะสวเจวะติพะลูถือว่าจะใส่เจนิจจราชนุกันดภาสลพิบัธมนาภิกขมงภิกขันนั่ง อาตากุณมภสานาคาเวสาราสหัตจักกามพัตลาคุปยคาตายิลพิยามุนาเาตัลทาจะอาคุณนาคายะสสสิโนเอโรโนมังนั่งโคตรปะคะสนติโกนังเนนะคัตเจสาหะสาหันติพิพพาติชาปะขิมสุตจัคขูวิหายัสสตวนัมฉัปปตาเจตาสุปนาอิติเตสศนามังอภะยันตานาคาราชานามัสสิสุปนาโตขิมมะมะกาสิพุทโธสันหิวิจหิวปะเนอุปหะยนตานาคาสุปนาสันมะกังสุพุทธังทิตาพิระหัตินะสสุสมุทังสุราทิตา พาตโลสวัสดิเตชิมตุยยุสสิโนกรังชามานสมาสุราธานัวิคสาวิปจิติสุจิติจัปภาราชนะโมจีสหสัตตันจัปพลิปุตตนางกับผิโรจนนมกาตนาอิตุลาพระนิ้นแสนังและหุบดัมุปัคขมงสัมโยธนิปติปุณางสัพติขนังอภปตะทิวาปเทวิจัตเตโชวายุตาคาข้ามงหันาวัฏนาเทวาสมโมจิสาสามิแตกเมื่อกายกูฏ เอกายกากรดวยเสสเโนทสเตเตทัากยาเปนตตเนโนอิทิมโตชุติมวันนมติยันโัมนามิคุมงุพุกนังสมติกนังเวนุจายเทวสาลีจะสมัจจะด้วยมาตนสุสัตวจนะภููลตาสุรสุสัตวสุรองภูปบลตานะคะตนิพุลกตวาอุมัทลากาวัฒนังวัตวเสุตกกบคปุรนาโสเตทัธายาสเปนตนโนอิทิมโตชุดิมวตนนมติยัสินโนมมนามพมงกนัง อาถาคูเตอร์ปชวาชลมคิดสกาเลวัลย์กาจารุชาจาอุมาปุปปาณิพาติโนวรนาสหธรรมจะอาจุตตาจาอเนกาสุริยะอุจยาลาภัวโคสเนติโนท้าเทตทถ้าจะถากยาตะพินาตวันิโนที่ตัวชุดเซมตะวันนวมติยิสัเซนุมธรรมนาบคือมงผู้กําลังติดกํลังสมานามาสมานามนุสัมนุสุเดมาขิดทับสุกอาคูมาอาคูมฤติกาอาถาคูโยนอายโยเทวายจะลโลหิโตปสินโนปราคาห์มาปะราคาอุคเดววยสัจสมุทร ถ้าเสรตตีานากะตเป็นตะวันนิยมเทียมตจวชิดเทีมตนวันตยิดศนิมธรรมนาปิกุมพิพธัณฑ์สิ่ของนางทุกกาทุกกกลุมหาลุณนอาคุรคณาาตรหาตัรกาปะมุขะอุริวิจกนาสธรมมต่าละจามิสกาจยสดสสินทะยังอาคับยนโยที่ับพิเษถ้าเศรตากะตเปนตะวันนยมทีมตัวชดตะวันตยสศนมธรรมนาปิกุมพิพธัิของนาง เกมมตต่ยามากระกจเยอสถิโรสปตะกาลามิติดาวตินามาจาทวานิมมาลตินโคอาดากระนิเมตาเรสเอร์ากายาสเปนตะวิโนอิทิมตชุิมตวนนต่ยสตนมธรรมนาปิกมุขกนังตะปติกุนังตเตเทวนิกกยาตปนตะวนิโนนามโนยินาคจุเินเยสติสาธาโอวุติชาตินมกิลังขาตะมนโตินนามนาสว่าง้าเขมก็ตะังนาคกันทั้งทิตาสิตังุป h มาปรมตจัปุตายเด็มหมดอิทธิมโต สน well. ุสันังกุมโลติโตจะสบคัสสมิติวังสาตาภามโลกกนังมหาปามามิติอุปปัณโนชุติมตุพิสมักโยเยสติโสทัศน์อิศราอุปปจิกวัตติกวัตสวาติโนเตสังจะไม่ใช่ตัวอาการหรือตัวบริวาโตเตจ้สปภีพิณเตติเดเวิศพันม่เกีมารสนารพิมิพัสสะกนัสสมุทิอย่างนี้ทัคขันธะปัญธาลักขีณาพัทธมตุสมตาปริวัเลยธรรมมาโวมจิตมันจิตถทักจินังอิจิตาธามหาสุนโนกนหาสิณังอเปรีสีปนินาตัลมา ตละมหาจัสลังกตวานะเพระวังยถาพุทธโกมิิโกท่านนี <c oughs> <t> ้ตโตทวิจุโกตถาสมบัตยถาสปมบัติโรตีสังโทสยังวเสตันจตพังอภินญญาว่าวิตตวานะจักุมาตโตมนี้ศาสาสักเกตเตมรัสินาพิกันตเตวิจนาถาภิกขุเตจะอัตปัดไม่ลงตะวัพุทธศาสานังวิตาลิปะกับมองในสังลมปิตยุงเสพีวิหิตตาสังมาวิยติตายะสัตินมัทธิ์ฐาปติเหตาวกาเติชนะสตติประสวดจุลชัยยะประกอบ นโมเมุูเททะเตชะสสารัตนะต,นตยะธรรมิกาเตชะปฏิทิปสีเทวานาดายะปารัเมสุราติทิพรมมาจะอินทราจะจุตโตจะตุโลกาคัาามภีรักขกาสรมุธาภูตุงคังคาจะสัมพรมชัยยะปฏิทิโพสุเตชัยยะชัยยะธนิธนิเอธนิธนีอุทธาอุทธาีนาทินาทิชัยชยะชัยยะข้คนละตน ละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนะราชีชยะชยะคัมบีละสมบีนาเคนะนาเคนทะนาคีปีศาจพุตตะกาลีชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธานาเอทุตนะมุขชาชยยะชยะวารุณะมุขศาสตราชยชยยะจภาจมปาทินาคะกุลละคันทบ ชยชาย์คันจคอนะตูรงสุกระผู้ชงสีหาพรยาคาพระยาขทีปาชยชาชย์ว่ารณนะมุขะยัตยาตาชิตะชิตะเสนาฮารีปุณะสุทธีนาราดีชยชาชยสุขาสุขาชีวีชยชาชยสันนีตะลีสุธาธาธาสุชยยา ชัยชัยยะธนีสานตินตาาชัยยะชัยยะมังคราอนัญญาาวคีชัยยชัยยะวุณยขีชัยยะชัยยะรักาสีุระพุชเตชรชัยยะชัยะพรามินทันาชัยยะชัยยะราชาธิดาสัจชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกัตสาวังชัยยะชัยยะมหามเหสุโรอารุฮาลินเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุรโข เตยะเยานาโคว,วิรุณโกวิรุปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวชนะเตโยจะกุเวโรวรุณโนปิจะอคคิวายโยจะปาชุนโขภูมาโรทตารโถเอปะทะตารัตถโกอัฏฐาระมหายหาเทวาคุชิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยะรามโมพุตเตชยะธรรมโมจะสังโคจะ สาสปาบาลวจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตชินะชัยยะสุทธิพจนุเตจะอิตนะพุทธเตชนะหุต se ุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธศาสิลิมโตอายังมรัสสจะปาปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันทีปโมทิตาชยัตถาพระมคณาเมหิิโนชัยโยปิพุทธศาสิลิมโตอายังมรัสสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเีปโมทิตาชยัตถา อินทขณามมมหหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิลิมโตอายังมรัสะจะปาปิมะโตปาราชโยโอโคสยามโพธิมันทถีปโมทิตาชยยะสัตถาเทวขณามมมหหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิลิมโตอายังมรสะจะปาปิมะโตปาราชโยโอโคสยามโพธิมันทถีปโมทิตาชยยะสัตถาสุปันนัคนาเมหิสิโน ชายโยปีผุ้รักษาศิลมโตอายังมารสาจะปับปิมะโตปราชโยโคสยามปุริมันเถีปโมทิตาชยตาทานาขนาณเมหิสิโนชายโยปีผุ้รักษาศิลมโตอายังมารสาจะปับปิมะโตปราชโยโคสยามปุริมันเถีปโมทิตาชยศยาตถาตัพพมมาคนาเมหิสิโนชฉยอนโตปุริยมูลิสกัยังอนทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยหุยเชีย e สุเจมังคเลปะราชิตตะประกิสิสิปะทวิปุกเลปะพิเตเกตัมพุทธะนังอากาปะอากาปตะปะมรสติสุนักตังตุมังคลังตุปะปตังตุสิตังสุขโนม์เมโตจัตสุยิถังพระมิเชริสุปะกินังกายกรรมังวจกรรมังปะกินังปะกินังมัโนกรรมังมันิเตปะกินาปะทิปะกินานิกรตะวันะาลาพัสเสปะกินีเตปะทะรัตถาตุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอ้อโลกาสุกิตาโหลทะตาสะตะเปหิ ยาติพิสุนันตุพลโตเยเทยวะสมิงธานีอาทิคตาทิคายุกาสทาหองตุสุกิตาหองตุสัพทาตรักขันตุสัปะสตานังรักขันตุชินาสาสนางยากาชาาาิป,ปัตนาเตสังปัพเพปูเดนตุมโนรัฐายุตกาลีปวัสตุวัสสังวัสสาวะราหบ โรคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนโตจะสัมปทากายสุขังจิตสุขังอรหันตุยะถารหังบวชสวดธรรมนิยามาสุตังเอวามีสุตังเอกังสามยังภควาสาวัตเทยงวิหารติเชตวนีอนากะปินทิกัสสารามเมตตะโรภควาพิคุปมเสศพิกวติปะทันเตติใดพิคุปวตุปจัตุสมภวตุจะอุปาทาวาพิกเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาุเอิธาตตธรรมะเทติธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคตโตอภิสัมพุจติอภิสัมมิติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมมิตวาอจิกติแะเสติปัญญาเปติปันปัฏฐเปติวิวารติเวปะชติอุตานีกาลติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิกเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาถาตุธรรมมัทธิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารุกติตังตถาคตโออภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอชิกติทิเตติปัญญาเปติปัสสะเปติวิรวติวิภัชติอุตานีกาลนติสัพเพสังขารุกติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอน อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวัสสาถาตุธรรมติตาเอิทิตาธรรมะนิยามตาสปีธรรมาอนัตติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสัมาพอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตาาอชิรวาอภิสัมเมตวาอชิกติเทเสติปัญญเปติปัฏเปติวิรวติวิปัชติอุตานีกาโรติสปีธรรมาอนัตติอิทะมโวจักวายตมนาเตภิขุภวโตปัสสิตะ ให้พาสีตังอภินันอภินันทุนติบทสวดพัทิกาตกรถาอติตังนาคะเมยมนับเป็นเตียงเกณฑ์น,นะกตังบ,บคุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะาตีต่ำไปเงินตังอประจะนะกัตังสิ่งเป็นอดีตก็หลับไปแล้วสิ่งเป็นนตก็ยังไม่มาปัจจุบัน นั่นจะโยธรรมังตตะตสายุปัสติอตังลังกสังกุปังตังวิธรรมนุรวเยผู้ดไดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจงไม่แ้่ก็แคลนเรควรพ่อปูนอาการชิ่นันไว้อาเจวะคิดเจรํญบับโกชัญย์นยนางถวิพึงความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้หน้าอิโนโส,สังคารันตินะมหาศีนินมพจนาเพราะการบ,บัเพียตนต่อมจุราซึ่งมีเสนาย่อมมากย่อมไม่มีสําหรับเรา อวังวิหาริมตาปิงโอละตามาตันติตังตังวิปติกรตติถตโตจิกเตมุนิติเอมเตมุนีมุนีผู้สงบยอมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียวกัารนั้งวันและคืนว่าเป็นผู้เป็นแม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวชปจจเวคนะสเปสังขาลอนิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมัทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังคารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูป ไอแ้แรรูปประทนมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดข,ขึ้นแล้วเกิดจะตาไปสเปธมรรมหนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง,งทั้งที่เป็นสงขาและไม่ใช่สาขาทั้งหมดิี่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนว่าตัวตว่าตนของเราอัตวงังชีวิตตงังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทวงังแม่นางความตายเป็นของอยั่งยืนอวัตสังม่ายามม่ิตปพังอาราจึงเพิ่งตายเป็นแท้มน่อนับปริโยสานางเมชีวิตตงังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดร,รอบ ชีวิตตังเมอันนจตรอันิยตังชื่อของเราเป็นของไม่เที่ยงเมื่อนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาคนที่จะสังเวชอายังกายโยอเจรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานปะเปตะวิญญาณนั้นปัาศจากวิญญาณจุดโจอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเลสสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งมดินกาลิงขรรยงอีววไปดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ได้ถังหาประโยชน์ไม่ได้ อน,นิจจาว่ตสังาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปะทะทาทฐาวยะรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอ,อัปไออุปชิตวานรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อม่อไปเตสังรูปัสสัมโมคือโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตตามรติจัส,สทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มารินสุจามริสรรตา่ลายแล้วลกำลงังจะตายแต่เถ่วหังมริสามิเราก็จับตายอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าที่มีเอตถะสังคสังไซโยความสงสยัยใ,ในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบวชสวดเมตตาย,ย,งงยังกินจิตยังกินจิตสุาลังกัมมงสปเหิุปฏิหิตหกับตังเอกตังปุญ,ญงโนอนุโมทะตุสนุนตุพลโตเยทิวาสมิงถานนี้อาิขาตาอาทิขายุกาสเท้าตุทุกิตาตตุทุขขาปมมุนจันตุมาตาปิตาทุกิตาอตตุดุขขาปะมวลจันตุสเพอาทิกา ตุกิตาหุ่นตัทุกขาปพราะมณจรตัวสเพยอาญาติกาตุกิตาหุ่นตัทุกขาปะมณจันโตสเพย์ปิสาสเพยเลยขาสเพเปตาสุกิตาหุ่นตัทุกขาปะมณจันโตสเพย์อาจาริยุปัชป nah ัชย์ยะสุกิตาหุ่นตัทุกขาปะมณจันโตสเพย์นะครับตุกิตาหุ่นตัทุกขาปะมณจันโตสเพย์เดวาตุกิตาหุ่นตัทุกขาปะมณจันโตสเพย์สามัญตินังสมิธชั้นตัวบูส่นบูชาหลวงปู่ทวด นโมโพธิสัตโตะอะขัติมัยยะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอคติมัยยะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอะขันติมัยยะอิติภะคะวาปฏิทานักสายเทวตาสันติว่าละวสินีถุเปคเรประเทศเกเรติ่งๆแต่ธรรมะทันิณพุ่นตุพิชัตผู้ยิ่ดาสดเหงาโลเดทาวิหะรันเดเลเทราจามัชานภิกาจวิคโว ศาลามิการนาปฏิปัติกาคามาจิติสานี้เข้ามาจะอิสราสัปนันพุทธาสุกิตาพุทธเตยศาลาพุทธิยิปิจารณสัมมวาสุทิฏาถวปฏิการเนี้กางพระรามปฏิจตเตสัพพิปิโตกตากระตุตสังขยากัวิราตมุธรรมะทราจุปุกราสังโฆหัตุสมัครควะต่ยจัยเดียจักเมแลก็ตัสัตมุสัพพิปิธรรมะเจริญวุติสัพพะปัธรรมเมรปอริปเวทิเตวะสนาของตัวสัพพิปิปโนพุทธศาสนสัมมาทานังปวิชัญตัวก สามิทังเนตุเมธนิงมาตาบิตาจาดจังนิจังลักขติปตะกังเอวังธรรมีนะราชโชนูปชังลักขันตสัมปทาทิว่ตาโยชนะขัุปตจินิทุขปยปิตินิเบียสกปตจินิโสกาหุนตุสปีิปเรโนเอตาตาจะอมีนี่สัมปตังจยะสัมปังสัปปิเทวานุโมตุสัมปะัปปเดชิทยาทานังทาัตุสัทยาสีรักขันตุสัมปทาเพราะว่านามเรียกตาหุนตุขันยุตุหรือว่าตากระตาเสมาะคนาระถาตุนตุสปังตุนสรขล โมดูสัพพังสมังขงลังลังคทสัพเพเตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสติหตุนื้าตรังมดูสัพพังสมังขลังลัคสัพเพเตาัพพะสัขานุภาเวนะสติหตุน,นต้รัง ตเปพระตาบลาปตาปเจกนันจะยังพลังอาหารตะนันใจเตกนันละขมันนิพิตะปโตตเปพระตาบลาปตาปเจกนันจะยังพลังอาหารตะนันใะเตยนั่นละขันนิพิตะปโตตเปพระตาบลาปตาปเจกนันจะยังพลังอาหารตนันจจเตนะละขนิตะปโตตเปพระตาบลาปตาปเจกนันจะยังพลังอาหาตนันจจเตนะละขมันิพตะโตตเปพระตาลาปตาปเจกนันจะยังพลังอาหาตนันจะเตนะละขมันิิตะปโตตะเปิพระตาบลาปตาปเจ กันใจยัง,าล,า,งลา,าลังลาดแต่นันจิติในราของบริตับโสตะเปริบธรรปรประตับใจงันตะยังพยังาลาดแตน่นันจิติในราของบณีพิับโสเดยอำนาจแห่งบุตกุศลที่ข้าพเจ้าได้สดใสยใยพระพุทธมนีครับเจ้าขอน้าเกล้าอ,อ,อุทิศวัดเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนเจ้าชนปีหลวงเอพระราชชนนีปันปีหลวงผู้เสด็จต่ตวนสู่สวรรค์ขลาย ขออน้ส่งแห่งบุรกุษุษน,นี้จงเป็นสัพพสีเดมคนแก่ข้าพเจ้าให้แข็งแกร่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากรจนขอเหย่าได้มีแข้พาพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมมาสิทธิัตั้งมั่นในพระดมนํำสอนในองค์สมเด็จก็สัมมาสัมุทิเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกชั้งขอเทพบเทวดาทั้งหลายผู้ได้นุโมทนาตาธุการในบุญกุศลนี้ โปรประสิทธิประสาทตะพรนน้อส่งอนุภาพแห่งมงคลเป็นส่วัตถุมงคลพระบิดายโสตถีนั่งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมหนึ่งวัตถุมงคลทั้งปรงที่สสิ่งอมูลเล็ดได้จัดสร้างขึ้นให้เปียวด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและไดทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำเนยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบิชาทุภูมการเถิน